ช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้าง
กลับเข้ามาสู่ช่วง iSearch กันต่อเลยดีกว่านะครับ ถ้าพูดถึงหนึ่งภาพยนตร์ออกแนวไซไฟแฟนตาซีแล้วก็
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเรื่อง Harry Potter นี่นะครับ จะต้องเป็นเรื่องที่หลายต่อหลายคนนี่จดจำแล้วคิดภาพตามนะครับพี่ครับ ถ้าเกิดภาพต่างๆ ในภาพยนตร์เรื่องนั้นเนี่ยหลุดออกมาในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยจะเจ๋งขนาดไหนครับ
ใช่ค่ะ เรียกได้ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในนักแสดงนำเนี่ยจะรู้สึกตื่น
ครับ
เออ
เต้นอลังการมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะบีจะพาทุกคนไปเที่ยวสวนสนุก Harry Potter กันค่ะ จะมีความเก๋เจ๋งแล้วอยู่ที่ไหนไปดูภาพพร้อมๆกันค่ะสวนสนุกนี้นะคะมีชื่อว่า The Wizarding World of Harry Potter ค่ะ อยู่ใน Universal Orlando Resort อยู่ที่เมือง Orlando
ครับ
รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
ค่ะ
บอกได้เลยนะคะว่ารีสอร์ทแห่งนี้นะคะก็จะมีโซนสวนสนุกต่างๆ
อืม
ค่ะ
ซึ่ง Harry Potter เนี่ยเขาไปอยู่ในโซนที่ชื่อว่า Island of Adventure
อืม
ได้ยินปุ๊บต้องรู้เลยว่ามันต้องมีความตื่นเต้นมีรถไฟ
อืม
ใช่ adventure ไง
เหาะตีลังกาอะไรอย่างนี้นะสนุกสนานมากมาย
ครับ
เมื่อเราก้าวเข้าไปสู่สวนสนุกของ Harry Potter ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เจออันแรกคือรถไฟ
อืม
อืม
Hogwarts Express
ครับ
ค่ะ
ถ่ายรูปก่อนเตรียมตัวจะเข้าแล้ว
เออ
พอเตรียมตัวเข้าให้เสร็จปุ๊บคราวนี้ก็ไปผจญภัยกับเครื่องเล่นต่างๆ มากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นรถไฟเหาะตีลังกา Dragon Challenge นะคะ
ครับ อืม
และเครื่องเล่นที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของสวนสนุกแห่งนี้นะคะ ก็คือ Harry Potter and the Forbidden Journey ค่ะ มันเป็น motion ride ที่ให้เด็กๆทุกคนเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งเหมือนเป็นนักแสดงในภาพยนตร์
ครับ
Harry Potter มีอารมณ์เหมือนขี่ไม้กวาดจริงๆ เป็น visual effect
โอ
เออ
ทั้งหมดเล้
ยดีเนาะ
ย
คือผมอะมีความคิดว่าเอออยากจะเอาไม้กวาดที่บ้านอ่ะแล้วมาขี่ดูอ่ะ
เจ๋งมาก
แต่มันก็ไม่ได้อารมณ์แบบนี้ไง
แต่มันไม่ได้อารมณ์ใช่
อันนี้เนี่ยคือคุณเข้าไปปุ๊บเนี่ยการอยู่ในของเล่นชิ้นนี้เนี่ยนะคะมันจะเป็นเหมือนแบบ
ครับ
visual effect มีการขับมีการ
วุบวุบวุบ
move มีภาพมีอะไรที่แบบเหมือนจริงมากอ่ะ
เออเออ
ขนาดเราโตแล้วเรายังอยากเล่นเลยเนาะ
ครับ จริงพี่
ใช่ พอเล่นนี้เสร็จแล้วนะคะ เตรียมช้อปปิ้งค่ะ
ครับ
หลายๆคนต้องช้อปปิ้งหนึ่งไม้กวาดสอง
ค่ะ
อืม
ขนม น้ำฟักทอง
เออ
ครับ
มีกบช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากเล่นสนุกแล้วเนี่ยก็สามารถช้อปปิ้งซื้อของฝากกันได้มากมายในสวนสนุกแห่งนี้ค่ะ
ครับผม
นอกจากจะเล่นเครื่องเล่นกันแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ แวะเข้าไปดูหมู่บ้านฮอกมีดค่ะ แล้วก็ปราสาทฮอกวอตส์ด้วย ที่แห่งนี้เลยค่ะ ที่เป็นที่ที่แฮร์รี่กับกลุ่มแก๊งนะคะ เขาไปสนุกกันไปร้านขนมหวานฮันนี่ดุก
ครับ อืม
ไปซื้อกบช็อกโกแลต
อืม
ไปซื้อน้ำฟักทอง รวมถึงร้านไม้กายสิทธิ์ก็อยู่ที่นี่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ส่วนของอุ้มนะคะเป็นสตูดิโอหนึ่งเดียวในประเทศอังกฤษค่ะสตูดิโอแห่งนี้นะคะชื่อว่า The Making of Harry Potter Studio Tour หน้าตาจะเป็นยังไงและน่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหนไปดูภาพพร้อมๆกันค่ะที่เห็นอยู่นี้นะคะคือสตูดิโอค่ะสำหรับใครที่คลั่งไคล้ในภาพยนตร์เรื่อง
ครับ
Harry Potter ไปที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนตั้งแต่ทางเข้าไปเลยเนี่ยนะคะเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยคุณจะเห็นรูปถ่ายนักแสดง
อืม
Harry Potter ติดอยู่รอบด้าน
ครับ
อือหือ
อืม
แล้วที่สำคัญนะคะที่นี่คือสถานที่ถ่ายทำจริงๆของภาพยนตร์เรื่อง
อ๋อ
Harry Potter ทั้ง 7 ภาคค่ะสถานที่แห่งนี้ใหญ่มากๆนะคะแอบบอกให้นิดนึงว่าไม่ใช่แค่ภาพยนตร์เรื่อง Harry Potter ภาพยนตร์หลายๆเรื่องก็มาถ่ายทำที่นี่ค่ะแต่สำหรับคอหนัง
ครับ อืม ครับ
Harry Potter นะคะถ้าคุณเข้าไปแล้วเนี่ยคุณจะได้เห็นห้องโถงโรงอาหารของฮอกวอตส์จำได้ไหม
ครับ นี่ไงจำได้ที่มัน
จำได้
ฉากนี้แหละ
มีรูปเทียนต่างๆเออผมจำได้ที่ลอยขึ้นมา
ที่เขานั่งกินข้าวกันเยอะๆนู่นนี่นั่นแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะก็ยังมีห้องนอนแฮร์รี่
ครับ เออ
บ้านกริฟฟินดอร์
ครับ
ห้องทำงานของดัมเบิลดอร์
อืม
เลิศมากอ่ะ
มีหมดอ่ะ
คือจะบอกให้ว่าใครที่ดูหนังแล้วอยากจะไปสัมผัสกับสถานที่จริงนะมาที่นี่ได้เลยคุณผู้ชมที่พลาดไม่ได้คือหมู่บ้านฮอกมิดมี
ครับ
นี่
เหมือนกัน
อันนี้ของจริงอ่ะ
ครับ
อันนี้ของจริงเลยแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะยังมีปราสาทฮอกวอตส์จำลองขนาดใหญ่มหึมามากๆเลยก็เทียบเท่าตึก2ชั้นอะ
เออ อืม ครับ
โอ้อันนั้นอันจริงกว่าเราอีกนะ
เออ เออ
จริงเพราะที่เป็นสถานที่จริงค่ะพี่
ครับ
ใช่ที่ถ่ายหนังจริง
บีม
อืม
เลย
ใช่แล้วในนี้นะคะก็ยังมีร้านขายของที่ระลึกเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้อุ้มเชื่อว่าอุปกรณ์มีครบอะ
ครับ
อืม
ไม้กายสิทธิ์อย่างที่พี่บีมบอกเนี่ย
อืม
อันนี้หมดอ่ะ
ที่นี่ก็มีเหมือนกันใช่
อืม
ใช่
วิธีการรับตั๋วนะคะมี2แบบค่ะอันแรกก็คือว่าคุณให้เขาส่งไปที่บ้านหรือ2ไปรับหน้าสตูดิโอได้เลยซึ่งการไปรับหน้าสตูดิโอย้ำอีกทีนึงว่าจะต้องจองตั๋วผ่านเว็บไซต์ของ
ครับ อืม
Warner Brothers แล้วเท่านั้นค่ะ
โอ
แล้วผมอยากจะรู้ว่าแพงไหมครับพี่
้
มันประมาณ29ยูโร
29 ยูโร
ก็ไม่เกิน 1,000 บาทคุณผู้ชม
เงินปัจจุบันก็เออได้ก็โอเคอยู่
ครับ
คุ้มมากพูดเลย
นะ
1,000 บาทแล้วซื้อความสุข
เออ
เออแล้วพี่
ที่คุณจะได้ไปสัมผัสแบบสถานที่
โอเคอ่ะ
เข้าใจไหมว่าหนังจบอารมณ์ไม่จบอะมัน
จริงอะ
ก็ถูก
เป็นอย่างนี้เออ
มาก
จริง
การเดินทางที่นี่นะคะก็เดินทางไปอย่างง่ายดายค่ะคุณเดินทางได้ด้วยรถไฟไปที่สถานีวัตฟอร์ดจังชั่นเรลเวย์สเตชันค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เมื่อลงจากรถไฟปุ๊บเนี่ยจะมีรถทัวร์มารับ
โอ้พร้อมเลย
ซึ่งรถทัวร์นะคะจะมาทุกๆ30นาทีไม่ต้องกลัวว่าจะขึ้นรถทัวร์ผิดคันเพราะว่ารถทัวร์เขาจะ
อืม
paint แฮร์รี่พอตเตอร์
โอ้
เออ
ทั้งคันเลย
รู้เลยเป๊ะเลย
รับรองว่าไปถูกที่แน่นอนค่ะใช้เวลาเดินทางประมาณ15นาทีค่ะก็จะถึงสตูดิโอแห่งนี้แน่นอนค่ะ
ครับ
ย้ำต้องวางแผนนะคะไม่ใช่ปุ๊บปั๊บอยากจะไปแล้วเข้าได้จริงๆเข้าไม่ได้นะส่วนใหญ่เวลาไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆที่เป็นที่แบบอย่างเงี้ยจำกัด
ใช่ใช่ อืม
อืม
คนอ่ะเขาต้องจองก่อนมันเป็นความตั้งใจอะ
ครับ
รับรองว่าใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Harry Potter ไปที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
กรุงเทพลอนดอนลอนดอนออร์แลนโดออร์แลนโดกรุงเทพอย่างเงี้ย
หมดการเงิน
ช่วงหน้า IC มีอะไรมาฝากเพื่อนๆครับ
ช่วงหน้า IC นะครับผมจะพาทุกคนไปดูว่าที่ศิลปินในอนาคตละครับ
ว้าว
เพราะว่าคนนี้เนี่ยเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับไปแข่งขันเรียลิตี้ชื่อดังนั่นก็คือ
ค่ะ
K-pop Star Hunt ซีซั่นที่ 3 นั่นเองครับ
ว้าว
เอาเป็นว่าจะเป็นใครแล้วก็อดใจรอช่วงหน้า IC นะครับ